Hello, good morning นะคะ all students. How are you today? I am okay นะคะ พบกันอีกกับ Teacher ภารดีนะคะ I teach subject uh, history นะคะ เกรดมัธยม สาม นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อนะคะ การบริหารนะคะ topic ก็คือการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องถิ่น แล้วก็การพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาดู vocabulary กันค่ะค่ะ Development of Thai History นะคะ ก็คือการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะ Vocabulary today นะคะ Administration นะคะ Economy นะคะ Relationship นะคะโอเคนะคะ Student practice นะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ student นะคะ ต้องวิเคราะห์พัฒนาการของไทยนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ด้านต่างๆได้ และวิเคราะห์ปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลต่อความมั่นคง และก็ความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ได้นะคะ เรามาดูนะคะพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องที่นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรก็คือหมู่บ้านนะคะหรือบ้าน ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะเราจะมีผู้ปกครองนะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ จะเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นๆนะคะ จากหมู่บ้านรวมตัวกันนะคะ หลายๆ หมู่บ้านก็จะเป็นอะไรคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นตำบลนะคะ ซึ่งแต่ละตำบลเราก็จะมีกำนันนะคะ กำนันเป็นเจ้าเมืองนะคะ เป็นหัวหน้าคอยดูแลความสงบเรียบร้อยในตำบลนั้นๆนะคะ หลากหลายตำบลที่รวมกันเป็นแขวงนะคะ จะมีเจ้าแขวงเป็นอะไรคะ เป็นหัวหน้านะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ หรือในปัจจุบันก็คือนายอำเภอนะคะ หลายๆอำเภอเราก็รวมกันเป็นอะไรคะ ในในนั้นก็จะเป็นเมือง เมืองเมืองหนึ่งก็จะอย่างเช่น ปัจจุบันก็คือจังหวัดนะคะ อย่างจังหวัดสระแก้วของเราก็จะมีหลากหลายอำเภอนะคะ รวมกันเป็นเมืองนะคะ จะมีผู้มีอำนาจสูงสุดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เป็นหัวหน้าคอยดูแลความสงบเรียบร้อยในจังหวัดนั้นๆนะคะ อันนี้teacher ยกตัวอย่างนะคะให้ student นะคะได้มองเห็นภาพนะคะ การบริหารส่วนท้องที่นะคะ ซึ่ง ในสมัย ก่อนนะคะการปกครองบ้านเมืองสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราจะต้องมีอะไรคะกฎข้อบังคับระเบียบที่เป็นแนวเดียวกันซึ่งประชาชนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะคะเพื่ออะไรคะเรามีกฎหมายตราขึ้นมาเพื่อความ สงบนะคะเรียบร้อยของชาวบ้านหรือบ้านเมืองหรือประเทศของเรานะคะ ดังนั้นนะคะในพศนะคะพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ จึงได้ตั้งอะไรคะนักปราชญ์นะคะตั้งนักปราชญ์หรือราชบัณฑิตนะคะตลอดจนผู้พิพากษาหรือลูกขุนนะคะ รวบรวมกฎหมายนะคะเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบความถูกต้องความยุติธรรมนะคะแก้ไขให้ มีความถูกต้องนะคะซึ่งพระองค์เองก็ได้ได้ แก้ไขนะคะตรวจตาด้วยพระองค์เองด้วยนะคะแล้วก็เขียนร่าง เป็นฉบับหลวงขึ้นมาสามฉบับก็คือ ทั้งสามฉบับนี้ทำไมคะจะต้องประทับตานะคะประทับตาราชสีห์คชสีห์แล้วก็บัวแก้วนะคะแล้วก็ทรงได้รวบรวมเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้สามแห่งก็คือที่หอหลวงแล้วก็ห้องเครื่อง อ่าและ ศาลหลวงนะคะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอย ดูแลแล้วก็คนที่จะคัดลอกก็สามารถที่จะคัดลอกได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฉบับที่เราชี้ขาดและตัดสิน เลยก็คือฉบับหลวงนะคะใช้ฉบับหลวงเป็นหลักนะคะใน ในกฎหมายประมวลกฎหมายที่ ถือปฏิบัติกันนะคะ นอกจากนี้นะคะในการปกครองบ้านเมืองของเราก็ยังใช้กฎหมายที่ทำไมคะเรียก กฎหมายตาสามดวงนะคะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของอะไรคะการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องที่นะคะว่า เราเริ่มบริหารจากอ องค์กรเล็กๆหมู่บ้านเป็นตำบลแล้วก็เป็นอำเภอเป็นจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นประเทศนะคะ อันนี้คือ ขั้นตอนนะคะ เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะคะระหว่างการค้าภายในประเทศและการค้า กับต่างประเทศนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับการลักษณะของเศรษฐกิจนะคะที่ ของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะตอนต้นเลยนะคะเป็นแบบยังชีพนะคะก็คือผลิตเพื่อทำไมคะบริโภคและอุปโภคในครัวเรือนนะคะในส่วนที่เหลือนะคะเราก็นำไปทำไมคะเสียภาษีอากรให้แก่ทางราชการแล้วก็นำไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะคะอันนี้เป็นเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะหลังจากนั้นนะคะ การค้าระหว่างประเทศภายใต้การควบคุมของพระคลังนะคะสินค้าที่ผูกขาดกับอะไรคะกับต่างประเทศเราจะเห็นได้ว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งและสมัยรัชกาลที่สองนะคะไม่สามารถเก็บภาษีอากรได้นะคะ การเก็บภาษีอากรนั้นก็คือทำไมครับไม่ไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายเบี้ยหวัดนะคะ แก่พวกขุนนางข้าราชการนะคะดังนั้นจึงต้องทำไมคะนำกำไรจากการค้า นะคะสำเภานะคะกับต่างประเทศมาจ่ายเพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นการค้าระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรายจ่ายของแผ่นดินนั้นทำไมคะมีเพิ่มขึ้นนะคะ มีเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่เก็บภาษีได้ไม่เพียงพอในการจ่าย พวกขุนนางนะคะ เขาก็เลยหาวิธีว่าเราจะเพิ่มพูนรายได้ตรงนี้จากกับท้องพระคลังอย่างไรนะคะซึ่งในด้านทางการค้าสำเภากับต่างประเทศนั้น มีการผูกขาดนะคะการเก็บภาษีนะคะอากรนะคะทำให้ท้องพระคลังมีรายได้ไม่เพียงพอนะคะ ในปลายนะคะในปลายพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะคะประเทศอังกฤษได้ทำไมคะส่งร้อยเอกเฮนรี่นะคะเบอร์นี่นะคะเข้ามาทำไมติดต่อเพื่อทำสัญญานะคะทำสนธิ ทำสนธิสัญญานะคะทางราชไมตรีนะคะและการพาณิชย์กับประเทศไทยเรานะคะซึ่งสัญญาตรงนี้เราเรียกว่าสนธิสัญญาเบอร์นี่นะคะในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ เราได้ทำสัญญากับต่างประเทศใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าในสัญญานี้นะคะเขามีสาระสำคัญพูดไว้ว่าอย่างไรนะคะข้อหนึ่งเลยนะคะเขาบอกว่าห้ามมิให้พ่อค้าอังกฤษ นะคะซื้อข้าวเปลือกข้าวสารบรรทุกออกจากกรุงเทพนะคะปืนและกระสุนดินดำซึ่งพ่อค้า อังกฤษบรรทุกเข้ามาในเมืองไทยนะคะจะขายแก่ใครนะคะไม่ได้นะคะนอกจากทางราชการของไทยเท่านั้นนะคะ ถ้าไทยไม่ต้องการพ่อค้าก็ต้องนำกลับไปนะคะอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะที่เป็นบันทึกไว้ ในสนธิสัญญาเบอร์นี่นะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาบันทึกไว้ว่านะคะนอกจากที่จะมีข้าวปืนและกระสุนดินดำแล้วไทยนะคะยอมให้พ่อค้าอังกฤษนะคะซื้อขายสินค้าได้โดยสะดวกไม่มีข้อจำกัด โดยทำไมคะเรือบรรทุกสินค้านะคะเข้ามาขายจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ปากเรือตามขนาดของปากเรือนะคะ วาละเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะซึ่งในสมัยนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะแต่ ถ้าเป็นเรือเปล่านะคะจะจะมาซื้อสินค้าไปขายนะคะจะเรียกค่าธรรมเนียมปากเรือ วาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้เป็นบันทึกนะคะที่สำคัญสาระสำคัญที่อยู่ในสัญญาเบอร์นี่นะคะ หลังจากที่ ไทยเราทำสัญญาสนธิสัญญานะคะทางราชไมตรีแล้วก็การพาณิชย์ของอังกฤษแล้วนะคะสหรัฐอเมริกาทำไมคะก็เริ่มเข้ามาติดต่อเพื่อทำสนธิสัญญาทางราชไมตรีและการพาณิชย์กับประเทศไทยเช่นเดียวกับประเทศอังกฤษเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นพ่อค้านะคะ ต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาค้าขายในกรุงกรุงเทพของเรานะคะมากขึ้นสินค้าก็มีหลากหลายมากขึ้นนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นในช่วงสมัยนั้นการค้าระหว่างประเทศค่อนข้างที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะคะกล่าวสรุปได้ว่า ด้านเศรษฐกิจของไทยในช่วงนั้นทำไมคะพัฒนาการในด้านเศรษฐกิจของไทยในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นขยายตัวทำไมคะขยายตัวได้ดีมากนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับจนถึงปลาย รัชกาลที่สองนะคะจนกระทั่งมารัชกาลที่สามทำไมคะก็มีระบบการค้านะคะที่เป็นแบบผูกขาด นะคะผูกขาดโดยพระคลังสินค้าแล้วก็ เข้ามาติดต่อการค้าขายของชาวตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ สามนะคะภายใต้อะไรภายใต้สนธิสัญญาเบอร์นีนะคะ นี่ก็เป็น พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของไทยเรานะคะต่อไปนะคะเราไปดูนะคะพัฒนาการ ทางด้านสังคมนะคะ พัฒนาการทางด้านสังคมนะคะในสมัยนั้นเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่า ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะตอนต้นเรามาดูกันว่า ในสมัยนั้นคำว่าศักดินาศักดินา หมายความว่าอย่างไรนะคะก็คืออะไรคะศักดินาก็คืออำนาจหรือสนธิที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินนะคะ ตามศักดิ์ของแต่ละคนนะคะซึ่งเดิมที เป็นการอะไรคะถือครอง ที่ดินจำนวนไร่เนี่ย ต่อมาก็มีการกำหนดสถานะสิทธิแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของคนในสังคม ไว้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นพระมหาอุปราพระมหาอุปราชนะคะมีศักดินาหนึ่งแสนนะคะ เจ้าพระยามีศักดินาหนึ่งหมื่นแล้วก็ไพร่ มีศักดินาก็คือตั้งแต่สิบถึงยี่สิบห้าทาสนะคะมีศักดินาห้านะคะเป็นต้นอันนี้เป็นโครงสร้างสังคมไทยนะคะในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เรามาดูว่า พระมหากษัตริย์นะคะ ทรงเป็นอะไรคะประมุขสูงสุด ของราชอาณาจักรไทยนะคะทรงทำไมคะทรงเป็นเจ้าชีวิตของเจ้าแผ่นดินของราษฎรนะคะ เราก็จะยกย่องอให้เป็น สมมุติเทพนะคะแล้วก็เป็นอะไรคะธรรมราชาอันนี้เป็น ศักดินาของพระมหากษัตริย์ ในส่วนของพระบรมราชวงศานุวงศ์นะคะ บรรดาเจ้านายหรือ ผู้ที่มีลักษณะเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์นะคะบางทีเราเรียกว่าอะไรคะ พระบรมราชวงศานุวงศ์นะคะซึ่งตำแหน่ง ของพระบรมราชวงศานุวงศ์ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือสกุลยศกับอิสริ อิสริยยศนะคะอันนี้ก็คือเป็น เครือญาติของพระมหากษัตริย์นะคะ ในส่วนของขุนนางนะคะขุนนางบุคคลที่รับราชการแผ่นดิน มีทั้งอะไรคะศักดินา ยศราชทินนามนะคะแล้วก็ตำแหน่งนะคะ ไพร่ ไพร่เป็นอะไรไพร่ราษฎรที่ ต้องถูกเกณฑ์นะคะ ให้มาใช้อะไรคะแรงงานให้กับทางราชการนะคะทั้งในยามปกติแล้วก็ในยามสงครามนะคะ อันนี้ไพร่นะคะ ยศชั้นก็จะลดลงมาตอนนี้ทาสนะคะทาสนี่คือบุคคลที่ทำไมคะ มิได้เป็นกรรมสิทธิ์ในแรงงานแล้วก็ชีวิตของตนนะคะเพราะว่าทำไมคะตกเป็นทาสนะคะในสมัยนั้นเรียกว่าทาสก็คือตกเป็นทาสของ นายจนกว่าที่จะได้รับการไถ่ถอนนะคะไถ่ถอนจากความเป็นทาสนะคะถึงจะได้เป็นอิสระนะคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะในสมัยนั้น พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ทำไมคะสืบทอดทางพระพุทธศาสนาได้รับการยกย่อง ยกเว้นว่าไม่ต้องถูกเกณฑ์เป็นแรงงานนะคะแล้วก็ เป็นที่เคารพนับถือของคนไทยในทุกระดับนะคะโดยเฉพาะ สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นอะไรคะประมุขฝ่ายสงฆ์นะคะผู้คนต้องให้ความเคารพนับถือนะคะแล้วก็ได้รับการสถาปนาจากพระมหาพระมหากษัตริย์ เป็นพระภิกษุที่มีตำแหน่งสูงสุดนะคะ ลดหลั่นตามยศนะคะลงมานะคะ อันนี้เป็น โครงสร้างนะคะของสังคมไทยในสมัย ตอนต้นนะคะของสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอนะคะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ
เคยสงสัยกันไหมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเห็นทั่วไปในข่าวต่างประเทศในโทรทัศน์ มันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร กลุ่มก่อการร้าย
ค่ะหลังจากที่ students นะคะชมคลิปวิดีโอ finish แล้วนะคะ เรามาดูนะคะ teacher อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในลักษณะความสัมพันธ์นะคะ กับรัฐเพื่อนบ้านนะคะว่ารัฐเพื่อนบ้านหมายถึงอะไรนะคะ รัฐเพื่อนบ้านก็หมายถึงรัฐที่ตั้งอยู่ติด กับดินแดนนะคะ ราชอาณาจักร นะคะของประเทศไทยเราประกอบไปด้วย ที่ไหนบ้างก็คืออะไรคะล้านนา พม่า มอญ ล้านช้างนะคะเขมร ยวน และก็มาลายูนะคะ กรณีความสัมพันธ์กับพม่า ทำไมคะ ระหว่างไทยกับพม่าพม่าเป็นการเผชิญหน้าทางทหารโดย มีการทำสงครามนะคะทำสงครามกันระหว่างไทยกับพม่า ซึ่งไทยนะคะได้ ใช้กำลังทหารตอบโต้พม่าไปนะคะเขาเรียกว่าสงครามอะไรคะ สงครามเก้าทัพนะคะทำให้พม่าพ่ายแพ้ไทยไปแล้วก็ยกทัพกลับไปนะคะ ไทยก็ อยู่อย่างมี ความสุขแล้วก็ไม่ได้โจมตีหรือไม่ได้ทำสงครามกับพม่าอีกในสมัยนั้นนะคะ จนทำไมคะ จนในสมัยรัชกาลที่สองและรัชกาลที่สามนะคะ ไทยก็ค่อยๆลดบทบาทในเรื่องการทำสงครามลงนะคะ เพราะว่าพม่าทำไมคะ หันไปเผชิญหน้ากับ การคุกคามของลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตกนะคะ ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ พม่าไม่ได้มาคุกคามไทยอีกเลยนะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ ลักษณะความสัมพันธ์นะคะกับจีน เรามาดูว่า จีนกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ด้านไหนบ้างนะคะ จีนกับไทยนะคะเขาก็จะมีความสัมพันธ์ในเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่า ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ไทยกับจีนทำการค้ากัน ซึ่งการค้านี้เรียกว่าการค้าแบบรัฐบรรณาการนะคะ เป็นการค้าในลักษณะพิเศษนะคะ ซึ่งราชสำนักจีนเนี่ยเขาถือว่า เอ่อเข้ามา แบบ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การรับรองของกษัตริย์ของรัฐนั้นๆน่ะแล้วก็อนุญาตให้จีน ซื้อขายกับประเทศไทยนะคะเขาก็สร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะระหว่างไทยกับอังกฤษทำให้การค้าแล้วก็ด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับอังกฤษทำไมคะเป็นไปด้วยดีนะคะ ความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกนะคะ ในสมัยนะคะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะไทยมีการติดต่อทางการทูตนะคะกับประเทศตะวันตกก็ได้แก่ประเทศอะไรคะโปรตุเกสนะคะประเทศอังกฤษนะคะสหรัฐอเมริกานะคะโดยลักษณะของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องอะไรคะ ผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจนะคะ เป็นสำคัญเลยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็รักษาความมั่นคงนะคะ และความปลอดภัยให้พ้นจากการทำสงครามกันระหว่างไทยกับต่างประเทศด้วยนะคะ ของชาติตะวันตกนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ค่ะ ใน topic นี้นะคะ teacher โตก็ฝากไว้นะคะ เท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านและทบทวนนะคะ ในหนังสือด้วย แล้วก็ค้นหา search ดูจาก Google นะคะ ดูว่าพัฒนาการด้านความสัมพันธ์นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับบทนี้นะคะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ จากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ตกฝากไว้ให้ student นะคะ take care yourself นะคะก่อนออกจากบ้านทำไมคะ เราต้องสวมอะไรคะ mask นะคะ wear your mask นะคะเจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่าลืมฉีดพ่นนะคะ ตลอดนะคะ เวลาหลังจากที่เราสัมผัส touch your friend หรือสัมผัสอะไรรอบตัวเรานะคะ Wash your hand with your soap นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ